สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนพบกับผมบ่าวยอดมานี้คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องมาอยู่กับวิทยุ สื่อสาร Baofeng นะพี่น้องเนาะ Baofeng ผมมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมา ทำความรู้จักปุ่มสแกนหาข่ายนะพี่น้องเนาะสแกนเฮ็ดหยังคือต้องสแกนหา เนื่องจากว่า บางหน่วยงานใช้วิทยุมาโดนแล้ว ใส่แล้วก็ใส่สิเฮ็ดบังคลื่นไว้บังเลขไว้จำบ่ได้เฮ็ดบ่เป็นว่าเที่ยวออกจั่งใดสิตั้งเลขแล้วก็ตั้งไปบ่ได้ บ่ กดหันกดนี่แล้วมันก็คุยกันบ่ได้มันบ่รู้จัก แล้วก็พอดีมันมีเครื่องใหม่มาเราอยากไปตั้งใส่กับเขา เราก็เลยต้องมีการสแกนนะพี่น้องเนาะการสแกนหาข่าย ตัวนี้ที่ผมเอามาคือ สิเห็นเป็นตัวอย่างตัวนี้คือผมตั้งไว้ตัวนี้ผมจะเอาเลขข้างล่างเป็นหลักเลยครับเอาเลขข้างล่างเป็นหลัก455555นี่เนาะพี่น้องเนาะนี่คือผมตั้งเซตใหม่ ผมจะเอาตัวนี้เป็นหลักคือตัวสมมุติว่าบ่รู้จักว่าเลขตัวนี้คือเลขหยัง แต่รู้อยู่ว่าเขาใส่ย่าน400นี่แม่นบ่ล่ะแต่ว่าเราบ่รู้ว่าเลขใดครับ
Frequency mode.
เปิดเครื่องขึ้นพี่น้อง เปิดเครื่องขึ้น ตัวนี้ ผมเซตไว้ที่455400นะพี่น้องเนาะเพื่อให้มันสแกนพอเร็วๆเนาะพี่น้องเนาะเพื่อบ่ได้เสียเวลาแต่มาเฮ็ดเป็นตัวอย่างว่ามันสามารถสแกนได้โดยการ ใช้กันได้โดยการที่บ่รู้จักข่ายโดยการสแกนเอาเนาะพี่น้องเนาะวิธีการเปิดเครื่องขึ้นมาเนาะพี่น้องเปิดขึ้นมาแล้ว เฮากดนี่เด้อพี่น้องเห็นบ่ดอกจันเนี่ยพี่น้อง กดดอกจันให้กดแชร์เด้อพี่น้องกดแชร์ไว้
Scanning begin.
พี่น้องจะสังเกตเห็นบ่เลขมันจะแล่นแล้วเครื่องนี้ผมจะทำการกดไว้ ใกล้ๆเวลามันพอปุ๊บมันสิหยุดนะพี่น้องเนี่ย ยังบ่ฮอดยังบ่ฮอดใกล้เคียงนะพี่น้องนะมันใกล้เคียง เนี่ยใกล้เคียงมันไกล มันไกลเอาไหมเอาไหมกดลงบัดนี้ มันใกล้เคียงแล้วเอาหัน เลขใดยังบ่ได้นี่พอมันใกล้เคียงแล้วมันได้แล้วกดลง ไล่หา น่ะ นี่สมมุติว่าบ่รู้จักนะพี่น้องนะเห็นป่ะเอาไล่หา นี่ก็คือได้แล้วนี่ชัดแล้ว นี่ชัดแล้วทดสอบนี่ทดสอบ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  ได้แล้วพี่น้อง คือคุยกันได้ตัวนี้ก็กดส่งมานี่ได้เห็นป่ะพี่น้องไฟเขียวขึ้น ตัวนี้ก็ไฟเขียวขึ้นเห็นป่ะพี่น้อง ก็คือสแกนไปมันพอเลขใกล้เคียงที่เขากดไว้เนาะพี่น้องเนาะมันจะหยุดอยู่พักนึงหยุดอยู่แป๊บนึง แล้วก็ ถ้ามันแม่นถ้ามันบ่ชัดเราก็แค่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงหาพี่น้องเนี่ยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงหาถ้ามันบ่ชัดเนี่ยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงหา เพื่อว่าให้มันชัดที่สุดมันจังสิแม่นคลื่นของมันข่ายของมันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังตอนนี้มันตั้งอยู่455550จังซี่ก็ได้กันเด้พี่น้องเห็นบ่ได้คือกันตัวนี้45555เนี่ยได้คือกันแต่มันจะบ่ชัดพี่น้องมันจะบ่ชัดเพราะมันเลขข่ายของมันเพราะฉะนั้นเราก็ทดสอบบ่เบิ่งเราก็ทดสอบรอเบิ่งเราก็ กดแล่นขึ้นแล่นลงเอานี่455 552เนี่ยมันก็ยังได้เห็นบ่เนี่ยกดไล่หา นี่จนให้มันชัดที่สุดพี่น้องนี่คือชัดแล้ว คือมันเลขตัวเดียวกัน ตัวที่ชัดที่สุดคือตัวนั้นนะครับพี่น้องคือข่ายที่เราใส่นะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ผู้ใดเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องผมจะพาพี่น้องไปเฮ็ดหยังสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ